สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้พบกับช่องตามใจคนถ่ายเด้อจ้า วันนี้ก็จะเห็นสถานที่แปลกตานะพี่น้อง วันนี้คุณครูที่โรงเรียนพาไปศึกษานอกสถานที่นะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นตอนช่วงประมาณเอ่อสิบโมงสิบโมงเช้านะพี่น้อง ก็ที่ครูพาออกมาก็คือเป็นช่วงกลุ่มของพวกหนูที่เรียนนี่คือจะจบการศึกษาแล้วจ้ะ ก็เลยมีเวลาที่จะออกมาข้างนอกนะพี่น้อง เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็จะเป็นมื้อสุดท้ายที่สิเรียนหนังสือแล้วจ้ะ อันนี้ก็บ้านที่มันเขาขาย เขาน่าจะมีกาแฟขายนะพี่น้อง อันนี้ก็บ่แน่ใจนะจ๊ะ อันนี้ก็ย่างย่าง อากาศดีดี สิบโมงกำลังพอดีพี่น้องบ่ร้อนเกิน แล้วก็บ่หนาวนะจ๊ะ ประมาณสิบกว่าองศา อันนี้ก็น้ำน้องน้ำแนมงามคักพี่น้อง อือหือผู้ใดอยู่ฟินแลนด์ก็สามารถไปเที่ยวได้เด้อจ้ะสุชื่อมันเอ่อ Suomenlinna ถ้าจำบ่ผิดเด้อจ้ะ ถ้าคนอยู่ฟินแลนด์เคยไปแล้วก็จะรู้งามพี่น้อง เขียวชอุ่ม อันนี้ก็สิถ่ายเรื่อยๆเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ก็ย่างกับหมู่คนไทยอีกคนหนึ่ง อันนี้ก็หมู่คนจีนนะจ๊ะ ที่อยู่รถเข็น อันนี้ก็มันเป็นเอ่อห้องสมุด แต่ก็บ่เคยเข้าไปดอกพี่น้อง อ่านเอาจ้ะ อันนี้ก็ย่างไปเรื่อยๆ กลุ่มหนึ่งก็มีประมาณสิบกว่าคน สิบกว่าคน บางคนก็มาคนเดียวพี่น้อง ที่จากสังเกตนะจ๊ะ ที่เขามาเที่ยวกัน เด็กน้อยแต่ส่วนมากสิหลายพี่น้อง เด็กน้อยหลายหลาย <laughs> แนมไปตรงไหนก็มีแต่เด็กน้อยพี่น้อง ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็หลาย คนเฒ่าก็หลาย อย่างว่าแหละจ้ะมันเป็นช่วงเอ่อซัมเมอร์เนาะพี่น้อง บางคนก็มีเวลาวันหยุดเขาก็มาเที่ยว เด็กน้อยนี่คืออาจจะเป็นแบบก่อนช่วงปิดเทอมครูพาออกมาเที่ยวข้างนอก อันนี้ก็ต้นไม้ร่มรื่นร่มรื่นมาก สวยงาม อันนี้ก็ย่างข้ามสะพานมาพี่น้อง ข้ามมาอีกข้างหนึ่ง วันนี้ <laughs> เริ่มย่างหลายเริ่มร้อน <laughs> จะหาน้ำกินแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง หาน้ำกินหาแบบไอศกรีมหาบ่อนซื้อกินมันร้อนเริ่มร้อนแล้วตอนแรกคิดว่าสิบ่ร้อน อันนี้ก็ไอศกรีมเด้อพี่น้องเอ่อกล้วยเอ่อแท่งหนึ่งก็ประมาณสี่ยูโร อันที่หนูซื้อเด้อจ้ะประมาณสี่ยูโรก็โอเคได้หลายแซ่บ อันนี้ก็ย่างย่าง พยายาม <laughs> พยายามย่างให้ทันครูแต่ก็บ่ทัน ครูย่างเร็วเร็วพี่น้อง สุดยอดอีหลี อันนี้เอ่อ บางคนก็สิเคยไปแล้ว อาจจะเห็นวิดีโอนี้ว่า โอ้ ฉันเคยไปแล้ว แต่ก็อยากให้ เอ่อ เห็นอีกเทื่อเนาะพี่น้อง ก็ผู้ใดมักก็ฝากกดติดตาม เอ่อ กดไลค์แหน่เด้อจ้า เพราะว่าเวลาว่างก็สิมาถ่ายเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าเฮ็ดกิจกรรมอิหยังแหน่ ช่องนี้สิบ่ค่อยเน้นกินเนาะพี่น้อง สิเน้นถ่ายสถานที่ข้างนอก หรือไปไสก็สิถ่ายมาให้เบิ่งเนาะจ้า บ๊ายบาย